สวัสดีครับหากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับกำรมสนองประชาธิปัต์ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีจอเลึกเหตุการณ์แห่งความเสื่อมประชาธิปัต์พักเก่าแก่77ปีหลงตัวว่าเป็นสถาบันการเมืองแต่ภายในนั้นแย่งชิงอำนาจกันยิ่งกว่าละครน้ำเน่ามาตลอด ไม่มีรดมการที่แน่นอนในยุคอภิสิทธิ์ก็ทำลายภาคประชาชนได้เป็นรัฐบาลเพราะพันธมิตรชุมนุมแต่กลับยัดข้อหาก่อการร้ายให้แม่ยกพ่อยกปล่อยข่าวทำลายยิ่งมาถึงยุคเฉลิมชัยยอมกลืนน้ำลายตัวเองหวังจะร่วมรัฐบาลอย่างเดียวเผยสกัดมาดามเดียเพราะรู้ว่าถูกเจ้าสัวสมมายึดพักส่งสัญญ,ญาณบอกต่อไปนี้ ให้มาดีลโดยตรงในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กเมื่อ15ธันวาคมที่ผ่านมานั้นนายสนธิลิ้มทองกูลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการได้กล่าวถึงสถานการณ์ในพักประชาธิปัตย์ซึ่งเกิดความแตกร้าวอย่างหนักและแสดงออกให้เห็นถึงการเลือกตั้งหัวหน้าพักเมื่อวันที่9ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ภายในพักประชาธิปัตย์มีการแบ่งเป็นสองขัว แข่งแย่งชิงอำนาจชิงดีชิงเด่นกันเองมาอย่างยาวนานขั้วแรกเป็นคนรุ่นเก่าที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานนำโดยนายชวนหลีกภัยอายุ85ปีซึ่งเป็นผู้วุโสสูงสุดในพรรคร่วมด้วยนายบัญญัติบรรทัดฐ,ฐานนายนิพนธ์บุญยามณีนายสาธิตปิตุเตชะซึ่งดูแลพื้นที่ภาคกลางรวมถึงนายอภิสิทธิเวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีของพรรค ที่ลาออกจากสสเมื่อปี2 5 6 2เพราะไม่เห็นด้วยที่พักจะไปร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐอีกขั่วหนึ่งเป็นคนรุ่นหลังที่ไม่น่าจะเรียกว่าคนรุ่นใหม่เพราะอายุก็ไม่น้อยนำโดยนายเฉลิมชัยสีอ่อนอดีตเลขาธิการพักและประฐมนตรีว่าการเกษตรนายนาราพัฒนแก้วทองคุมพื้นที่พักเหนือและนายเด็ดอิดขาวทองเจ้าของพื้นที่สงขลา เคยมีสมาชิกจากสสจังหวัดภาคใต้เช่นนายชัยชนะเดชเ,ด,ด,เด,ดโชนายพิทักษเดชเดชเด,ดโชจากนกครศรีธรรมราชนายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองนายสมยศไายดวงพลตรตรีสุริน์ปาลาเล่จากสงขลาและนางสุพัชรีธรรมเพชรจากพัทลุงหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ14พฤษภาคม2566พักประชาธิปัตย ได้สะสะเพียง25ที่นั่งประกอบด้วยแบบแบ่งเขตยิ่ม2ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ3ที่นั่งทําให้วันที่15พฤษภาคม2566นายจุรินลักษณะวิสิทธตลาออกจากหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งมีผลทําให้คณะกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์ทั้ง32คนต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งหมดส่วนนายเฉลิมชัยอดีตเลขาธิการพักนั้น ยิ่งแล้วไปใหญ่เพราะเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ปี65ก่อนการเลือกตั้งว่าถ้าพักประชาธิปัตย์ได้เสียงต่ำกว่า52เสียงจะเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิตนายเฉลิมชัยเคยพูดไว้เมื่อ14สิงหาคม65ว่าผมไม่บอกว่าจะได้กี่เขตแต่วันที่พักมีวิกฤตผมประกาศไว้ชัดเจนแล้วรอบนี้ถ้าพักประชาธิปัตย์ได้ต่ำกว่า52ที่ ผมเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิตเลิกเล่นนะไม่ใช่หยุดเล่นเลิกคือหันหลังเดินออกไปเลยอย่างไรก็ตามนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์ยังคงรักษาการหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ต่อไประหว่างนั้นพักประชาธิปัตย์ได้จัดการประชุมใหญ่วิสามันประจำปีเพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ปรากฏว่าองค์ประชุมล่มไปสองครั้งความคืบหน้า ไม่ผิด100่งรเอร์เซน์พิธามั่นใจปมถือหุ้นสื่อยันหลักฐานชัดพร้อมไปให้การสารรัฐธรรมนูญเมื่อสี้าธันวาคม2566ที่พรรคเก้าไกลนายพิธาลิมเจริญรัตประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเก้าไกลกล่าวถึงสารรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาไต่สวนพยานบุคคลในวันที่20ธันวาคมนี้กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพสส เนื่องจากการเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอ v ีวีจำกัดมหาชนว่าได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วโดวยในวันนี้จะดูรายละเอียดสุดท้ายในถ้อยแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรและพร้อมขึ้นให้การไต่สวนพยานทั้งหลักฐานที่เป็นหลักฐานส่วนตัวในส่วนของผู้จัดการมรดกและหลักฐานว่าไอ v ีวีไม่ได้เป็นสื่อต่อไปแล้วไม่ว่าจะมองเรื่องของไรายได้ เรื่องของใบอนุญาตที่ต้องขอในการทำสื่อจากกศทชซึ่งตรงนี้กศทชตอบกลับมาชัดเจนว่าไม่มีใบอนุญาตทำสื่อของไอทีวีดังนั้นตรงนี้ก็พร้อมขึ้นให้ปากคําในฝั่งของตนและมั่นใจ100%เซว่าจะไม่ผิดทั้งนี้แนวเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกมีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดที่ไหนก็จะใช้ส่วนนี้จะที่บายต่อสาธารณะ ส่วนคดีนโยบายแก้ไขมาตรา112ของพรรคก้าวไกลที่อาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระอักษรทรงเป็นประมุกนั้นนายพิธากล่าวว่าเอกาสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนแล้วโดวยจะตรวจสอบและยื่นให้สารรัฐธรรมนูญในเร็ววันนี้และพร้อมที่จะรับการตรวจสอบทั้งวันที่20และ25ธันวาคมซึ่งตนจะไปศาลเพื่อฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเอง ความคืบหน้าล่าสุดดับฝันประชาธิปัตยเศษฐาปัดตอบปรับคอรมโว314เสียงเยอะอยู่แล้วเมื่อเวลา9กนาฬกาวันที่13ธันวาคม2566ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคถนนเทพรัตเขตบางนานายเศษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหนักใจในเรื่องของการเมืองในปี2567 หรือไม่ว่าส่วนตัวคิดว่าการเมืองมีเสถียรภาพพอสมควรและปัจจุบันนี้บรรยากาศทางการเมืองตนเชื่อว่าสามารถพูดคุยและโอภาประสัยกันได้ดีมีการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลผู้สึกขาถามว่าการบริหารงานเพิ่งจะผ่านมา3เดือนทำไมมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี นายกประเมินว่าจะมีการปรับคอรมอในช่วงเวลาดใดนายเศรษฐากล่าวว่าขอเป็นคำถามต่อไปครับเมื่อถามว่าหลังพักประชาธิปัตย์ได้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพักคนใหม่เกิดกระแสข่าวว่าจะมาร่วมรัฐบาลนายเศรษฐากล่าวว่าตนไม่ไปก้าวกายพักอื่นและเขาเองก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาปัจจุบันเรามี314เสียงมันก็เยอะอยู่แล้วตรงนี้ก็ ้องให้เกียรติทางพักร่วมรัฐบาลและให้เกียรติกับทางพักประชาธิปัตย์ด้วยเชื่อว่าการบริหารจัดการภายในของเขาอีกทั้งนายเฉลิมชัยก็เพิ่งจะเข้ามาได้2-3วันเองต้องให้โอกาสเขาทำงานและบริหารพักไปก่อนนายเศรษฐากล่าวความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองระเบิดจากชวนและอภิสิทธิ์ฝังลึกภายในประชาธิปัตย มีความจำเป็นที่ต้องมองแต่ละก้าวแห่งความเคลื่อนไหวอันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่9ธันวาคมภายในพักประชาธิปัตย์อย่างมองถึงความต่อเนื่องยึดโยงและสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นจังหวะในรูปแบบของนายชวนหลีกภัยไม่ว่าจะเป็นจังหวะล่าสุดอันมาจากนายสาธิตบ่งนองเตยก็จะเข้าใจในบทบาทของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหากมองเพียงบทบาทของนายชวนหลีกภยัยซึ่งทำหน้าที่โดยการ ยืนขึ้นและเสนอชื่อของนายอภิสิทธิเวชชาชีวะให้เข้าชิงตําแหน่งหัวหน้าพักกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็อาจสัมผัสได้เพียงความผูกพันมาอย่างยาวนานในฐานะที่นายชวนหลีกภัยเล่นบทบาทแม่ยกให้กับนายอภิสิทธิเวชชาชีวะตั้งแต่แรกเข้าพักประชาธิปัตย จำเป็นที่ต้องมองและทำความเข้าใจต่อบทบาทของนายอภิสิทธิเวชชาชีวะเมื่อยืนอยู่ในที่ประชุมและเรียกร้องการพบกันเป็นการส่วนตัวกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่มีใครรู้ว่าสองคนนี้แลกเปลี่ยนกันอย่างไรหากแต่ผลก็คือนายอภิสิทธิเวชชาชีวะถอนตัวและลาออกจากสมาชิกพักเหมือนกับการถอยแต่เด่นชัดว่าถอยจากยุทธศาสตร์ไม่ว่า บทบาทของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบทบาทของนายชลิกภยัยไม่ว่าจะบทบาทดําเนินไปอย่างไรอย่างเป็นธรรมชาติสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอันดํารงอยู่อย่างเด่นชัดและแจ่มแจ้งมองในทางรูปแบบบ่งบอกการถอยบ่งบอกความพ่ายแพ้ถูกครุกโดยกลุ่มของนายเฉลิมชัยสีอ่อนเพราะในที่สุดที่ประชุมร้อยละแปก็เลือกนายเฉลิมชัยสีอ่อนให้เป็นหัวหน้าพักและที่ตามมาก็คือ ตำแหน่งเลขาธิการพักเป็นของนายเดชอิดขาวทองกระนั้นหากศึกษาคำปราศัยของนายพิสิทธิ์เวชาชีวะอย่างสังเคราะห์ก็จะสัมผัสได้ในระเบิดทางการเมืองที่ฝังเอาไว้ตลอด2รายทางพันที่มีการขานรับโดยนายสาธิตปิตุเตชะประสานเข้ากับการตัดสินใจล่าสุดของนายสาธิตพงหนองเตยก็ชัดเจนคือระเบิดจากตะวันออกคือระเบิดจากภาคใต้ มองไปยังภาพของพรรคประชาธิปัตย์ยุคนายเฉลิมชัยสีอ่อนเป็นหัวหน้ายุคนายเด,ดอิดขาวทองเป็นเลขาธิการที่จะเห็นชงักปักกลางหลังลำพังชนะกว่าด้วยสัจจังเวอมตาวาจาก็สาหัสยิ่งอยู่แล้วยิ่งมีชนะกว่าด้วยพักอะไรประสานเข้ากับพรรครร่วมรัฐบาลตีตรา ทับจากสังคมและการยับยืนยันจากนายเฉลิมชัยสีอ่อนเข้าไปอีกนี่คือแบกอันวางอยู่บนบาประชาธิปัตยุคเฉลิมชัย